ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขาพอใจตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะเสียงกรีดร้องดังมาจากป่าหลังบ้าน เธอค่อยๆย่องไปดู แต่พบเพียงเงาดำขนาดใหญ่ที่เคลื่อนผ่านอย่างรวดเร็ว รุ่งเช้า ชาวบ้านหลายคนรวมตัวกันที่บ้านยายแก้ว พร้อมบอกเล่าว่า ลุงมั่น ชาวบ้านผู้ใจดีได้หายตัวไปในป่า ยายแก้วพยายามบอกให้พอใจอยู่ห่างจากป่า และห้ามไปที่นั่นอย่างเด็ดขาด แต่ความอยากรู้อยากเห็นของพอใจพาเธอเข้าสู่ป่าลึก ที่นั่นเธอพบกับซากศพที่ถูกฉีกขาดและรอยเล็บบนต้นไม้ พอใจเริ่มสังเกตว่าผีปีศาจที่คนในหมู่บ้านกลัวอาจไม่ใช่ผีธรรมดา เมื่อเธอพบเงื่อนงำที่เชื่อมโยงถึงความลับในอดีตของครอบครัวตัวเองในค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่ฝนตกหนัก พอใจเผชิญหน้ากับปีศาจตนนั้น มันไม่ได้มองเธอเป็นเหยื่อ แต่กลับแสดงอาการลังเลเหมือนจำเธอได้ ก่อนที่ยายแก้วจะมาถึงพร้อมอาวุธพิธีกรรมบางอย่าง พอใจจึงได้รู้ความจริงว่าวิญญาณร้ายที่หลอกหลอนหมู่บ้านคือ พ่อของเธอที่กลายเป็นปีศาจจากคำสาปที่ยายแก้วเคยทำไว้ พอใจต้องเลือกระหว่างช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณ ซึ่งเป็นพ่อของเธอหรือต้องปิดบังความลับต่อไป เป็นคุณคุณจะเลือกอะไร คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ